พลาสติก แอล ดี พี อี นะฮะ นี่เป็นเนื้อไก่นะครับครับ เห็นไหมฮะ ตัวรุ่นพี่นะฮะใหญ่สุดยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ อันนี้ ห้า เซน อันนี้ เจ็ด เซนละนะครับสวัสดีครับ ผมกิตนะฮะจากช่อง INDYPLASTIC นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเขียงพลาสติกนะครับผมนะฮะ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะในร้านอาหารภัตตาคารนะครับ หรือร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวหมูแดงนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเราจะใช้เขียงไม้ที่เป็นกลมๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับ ซึ่งเขียงไม้กับเขียงพลาสติกในปัจจุบันนี้จะแตกต่างกันนะฮะ เรื่องเรื่องจากตัวปัจจุบันนี้นะครับ อย่างเพื่อนๆไปที่ตามห้างต่างๆ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะในแผนกเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นพนักงานเนี่ยใช้เขียงพลาสติกกันหมดแล้ว หรือร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะก็จะเป็นเขียงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกข้อแตกต่างก่อนนะฮะว่าทำไมเขียงไม้กับเขียงพลาสติกถึงต่างกันนะฮะ ตัวเขียงไม้กับเขียงพลาสติกเนี่ยแตกต่างกันหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือตัวเขียงพลาสติกเนี่ยนะฮะสามารถป้องกันหรือลดแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้นะครับ เนื่องจากตัวเขียงพลาสติกเนี่ยพื้นผิวเนี่ยสังเกตนะฮะจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะทำมาจากพลาสติก แอล ดี พี อี นะฮะซึ่งมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวน้ำจะไม่ซึมผ่านนะฮะแต่ถ้าเป็นเขียงไม้เนี่ยมันจะมีรูเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะตัวนี้นะครับของเหลวหรือน้ำที่ออกมาจากไก่จากหมูเนี่ยจะซึมผ่านเข้าไปได้นะครับ ก็จะทำให้สะสมเชื้อรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวเขียงพลาสติกกันนะฮะตัวที่ผมเอามาทดสอบเนี่ยนะครับให้เพื่อนดูนะฮะตัวนี้นะจะหนาอยู่ที่สามเซนนะครับผมแล้วก็กว้างอยู่ที่ กว้างก็คือตัวนี้นะฮะกว้าง ห้าสิบ เซนแล้วก็ยาว เจ็ดสิบ เซนนะครับสำหรับร้านอาหารใหญ่ๆนะครับผมว่าพอเหมาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสตัวนี้กันนะฮะทีนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะไม่เหมือนเขียงพลาสติกทั่วไปที่เราเห็นนะก็คือตัวพื้นผิวนะครับ ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่าครับจะเราจะกัดลายไว้นะครับ ตัวนี้เป็นลายเล็กๆนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมกลับด้านได้สองด้านเลยนะฮะนี่ฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ เป็นลายเล็กๆนะครับ ผมร่องเล็กๆนะฮะถ้าซูมถึงจะเห็นนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับถามว่าเรากัดลายไว้เพื่ออะไรเพื่อที่กันลื่นนะครับ นะอ่าสมมติ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับ นี่นะฮะตัวนี้เป็นเนื้อไก่นะครับนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยข้อสังเกตนะ จะแทบไม่ลื่นเลยนะครับผมนะฮะนี่เนื้อหมูนะฮะ นะฮะ นี่ฮะมันก็คือการลื่นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีกัดลายไว้เนี่ยเวลาสับเนี่ยมันจะลื่นนะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับผมนะฮะว่าตัวเขียงตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับโดยผมเอาอุปกรณ์มาสองแบบนะฮะอันนี้นะครับเป็นมีดสำหรับหั่นนะฮะส่วนตัวนี้เป็นมีดอ่าจะเรียกว่าอะไรมีดบางตอก็ได้นะครับผมอันนี้ไว้สับนะฮะอย่างร้านข้าวมันไก่ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยจะใช้กันเยอะนะครับเอาไว้สับพวกโครงไก่กระดูกไก่หรือกระดูกหมูนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองง่ายๆก่อนนะครับอันนี้เป็นเนื้อหมูนะฮะนะครับ นี่นะฮะ นี่เพื่อนๆสังเกตที่ที่ตัวเขียงก่อนเลยนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีรอยนะครับเพราะตัวเขียงตัวนี้มีความแข็งมากนะครับ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิด้วยนะฮะตัวนี้สามารถทนความร้อนได้ถึงสองร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแปลว่าอาหารที่เราออกจากเตาเนี่ยสามารถที่จะมาวางบนเขียงนี้ได้เลยนะครับนะฮะ นะครับอันนี้ก็หั่นนะฮะเอาไปทำหมูอ่ากะเพรากะเพราหมูกรอบได้เลยครับอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับเนี่ยฮะ นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นอ่าหั่นให้ดูนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะสับให้ดูเลยนะฮะ โดยใช้ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นน่องไก่นะครับนะฮะอันนี้ก็มีดบางตอนะครับสังเกตที่พื้นนะครับนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยฮะ นะครับคือจะมีแค่รอยนิดเดียวเองนะครับแต่จะ ตัวมีดจะไม่เข้าไปที่ตัวเนื้อเขียงนะครับผมนะฮะ สังเกตดีๆนะฮะต้องต้องมาสังเกตแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งมากกว่าตัวเขียงไม้ด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผม สับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับดูนะฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ นะครับ ตัวนี้นะฮะเขียงตัวนี้มีความแข็งมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวนี้ ลดแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะครับแล้วก็เรื่องของการทำความสะอาดนะฮะทำความสะอาดง่ายๆเลยนะครับก็คือเราแค่เอา น้ำมาล้างหรือเอาสไลด์มาล้างได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ไม่ได้ดูดซึมตัวน้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ยกง่ายด้วยนะครับน้ำหนักไม่ ไม่หนักมากนะครับเนื่องจากเป็นเขียงพลาสติกนี่ผมยกให้ดูเลยนะ นี่ฮะยกไปล้างได้เลยนะครับหรือยก ย้ายที่ได้เลยนะครับข้อดีของตัว เขียงอีกอันนึงนะฮะของเขียงพลาสติกนะครับของเราเนี่ยก็คือลูกค้านะฮะสามารถสั่งขนาดได้ตามต้องการเลยนะครับบางทีโต๊ะเล็กโต๊ะกลางโต๊ะใหญ่นะครับไม่เหมือนกันนะฮะ ครับผมแล้วก็ขนาดนะครับที่ผมนำเข้ามานะฮะของเขียงนะฮะ ผมนำเข้ามาเกือบทุกขนาดนะครับที่มีใช้กันในบ้านเรานะฮะนะครับ อรองรับนะฮะตั้งแต่ร้านอาหารเล็กๆนะฮะร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวขาหมูนะครับจนถึงเขียงหมูนะฮะเขียงไก่ใช้ได้หมดเลยนะครับจนถึงภัตตาคารแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่ามีขนาดไหนบ้างนะครับนะเล็กสุดนะฮะตัวนี้อาจจะใช้เป็นร้านเล็กๆหรือตามบ้านก็ได้นะครับจะหนาอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับกว้างจะอยู่ยี่สิบหกเซนนะฮะแล้วก็ยาวอยู่ที่สามสิบหกเซนติเมตรนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะครับตัวนี้จะหนาอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับแต่กว้างสามสิบเซนแล้วนะฮะกว้างสามสิบเซนก็คือหนึ่งฟุตนะฮะ ยาวอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับอ่าตัวนี้นะครับอันนี้ก็เริ่มขนาดใหญ่ขึ้นมานะฮะ นะครับทีนี้ ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความหนาแล้วเนื่องจากความหนาเนี่ยจะมีผลกับการรองรับแรงกระแทกนะครับนะฮะแล้วก็ทำให้มีดเนี่ยไม่เด้งขึ้นมาด้วยนะครับตัวนี้นะฮะความหนาจะอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่สามสิบเซนนะฮะ แล้วก็ยาวอยู่ที่สี่สิบเซนนะฮะนะครับกัดลายทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะฮะ อีกขนาดหนึ่งนะฮะตัวนี้สำหรับร้านอาหารหรือภัตตาคารที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ นะครับ ตัวนี้จะหนาอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับหนาสามเซนนะฮะ นะครับแล้วก็กว้างเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่นะฮะกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบเซนนะฮะแล้วก็ยาวอยู่ที่หกสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะฮะกว้างสี่สิบยาวหกสิบ นะอันนี้ก็ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวรุ่นพี่นะฮะใหญ่สุดนะครับตัวนี้สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับ ความหนาก่อนนะฮะความหนาจะอยู่ที่สามเซน นะฮะหนาสามเซนกว้างห้าสิบเซนเลยนะครับห้าสิบเซนคือครึ่งเมตรนะฮะ ยาว ยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะฮะตัวนี้ก็เป็นขนาดใหญ่สุดนะครับ นะ ทีนี้ถ้า เท่าแก่นะครับที่เป็นร้านเขียงต่างๆนะครับเขียงหมูเขียงไก่นะครับหรือร้านข้าวมันไก่นะครับเราก็จะมีเป็นเขียงกลมให้นะครับเพราะสะดวกกับการใช้งานนะครับสามารถวางแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับเพราะเวลาเราสับเนี่ยบางทีเราต้องหมุนปรับนะฮะนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะฮะตัวนี้นะครับความหนาจะมีอยู่สองความหนานะครับเป็นเขียงกลมนะฮะความหนาแรกก็คือหนาที่ห้าเซนนะฮะ ตัวนี้นะครับหนาห้าเซนนะครับ แล้วก็ ตัว ความโตนะครับหรือ dimension เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับซึ่ง จะพอเหมาะกับตัวโต๊ะที่เราวางเขียงไม้อันเดิมนะครับตัวนี้สามารถเอาไปแทนได้เลยนะครับตัวนี้จะห้าเซนนะครับทีนี้ขยับขึ้นมานะครับถ้าเป็น ตัวเขียงขนาดใหญ่เราก็มีนะครับเขียงกลมนะฮะตัวนี้จะหนาที่เจ็ดเซนละนะครับเมื่อกี้ห้าเซนนะฮะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยฮะ นะครับ อันนี้ห้าเซน อันนี้เจ็ดเซนละนะครับ จะหนาขึ้นมาเลยตัวนี้ เจ็ดเซน ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างก็คือ สามสิบแปด เซน นะครับ ตัวนี้นะครับ ความกว้างเท่ากันแต่หนาขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ เวลาสับ นะครับ พวกข้าวมันไก่หรือสับพวกกระดูกหมูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ จะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กระชับด้วยนะฮะ นะครับ สามารถหมุนได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ยกไปล้างนะครับ หรือเวลาเราเคลียร์ตัวอาหารเนี่ยก็ทำได้ง่าย อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะฮะ ร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนเขียงไม้มาเป็นเขียงพลาสติกนะฮะ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ